กระเป๋าสตางค์ใบสั้นสีดำใบนี้จะมีพุทธคุณเสริมในเรื่องของการเงิน โดยพุทธคุณนะโมพุทธายะที่อยู่ในพระคาถาเงินล้าน ลงพุทธคุณของยันพลังตัวเลข 16 ตัว ซึ่งจะเสริมในเรื่องของการเงินโชคลาภณเมตตา ลงยันพลังตัวเลข 4289 และ 6395 ซึ่งเป็นยันพลังตัวเลขที่เสริมในเรื่องของการเงิน การเงินจากมีคนมาเกื้อมาหนุนมาค้ำมากุลและการเงินจากโชคลาภ ด้านในมีพุทธคุณของยันเศรษฐี ซึ่งยันนี้จะเสริมในเรื่องของการเงินโชคลาภและณเมตตา ณเมตตาสำคัญมากๆเลยนะคะ มีคนมาเกื้อมาหนุนมาค้ำมากุลเพราะณเมตตา และพุทธคุณของยันพลังตัวเลข 9 ตัวชุกเล็กมหามงคลแห่งโชคลาภจะนำพาแต่ความโชคดีมาให้ กระเป๋าสตางค์ใบนี้สามารถที่จะใส่ธนบัตรได้ทั้งใบโดยที่ไม่ต้องพับ มีช่องสำหรับใส่เงินเหรียญได้ และมีช่องใส่บัตรทั้งหมด 8 ช่อง เป็นอีกหนึ่งความเป็นมงคลค่ะ ใครที่ขี้เกียจท่องคาถา ไม่รู้จะเอาของมงคลใส่อะไรในกระเป๋าสตางค์ให้เฮงให้ปัง กระเป๋าสตางค์ใบนี้มีให้ครบเลยนะคะ คนเกิดวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันเสาร์และวันอาทิตย์ใช้กระเป๋าสตางค์ใบสีดำและเป็นมงคลเสริมการเงินโชคลาภและเสน่ห์เมตตาได้ดีมากๆเลยนะคะ